วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตรงกับ วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสาม พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่ง เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด ตรงกับ วันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสาม เป็นวัน มาฆบูชา เมื่อคืนที่ผ่านไป รู้สึก ฝันแปลกๆ เมื่อหัวค่ำนั้นก็ยังเป็นคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ผ่านเที่ยงคืนไปแล้วก็จะเป็น คืนวันที่ ยี่สิบแปด รู้สึกแปลกก็คือตอนหัวค่ำ ฝัน ฝันว่าตัวเองอ่ะ ฝันเจ้าของเป็น คฤหัสถ์อยู่ อยู่ใน อยู่ในไร่ ที่เคยทำแต่ก่อนโน้นแหละ ว่า อยู่กับพ่อ กับแม่ สองคน และหลานอีกคนหนึ่งก็ คล้ายกับขาว่าเจ้าเปี่ยวเอง ว่าตัวเองนั้น อยู่กับหลานนะครับ กอดหลานอยู่พอดี พ่อมาเห็น ว่าตัวเอง จะไป ส่งหลานไปโรงเรียน แล้วระหว่างทาง ระหว่างที่อยู่ตรงที่อยู่นั้นก็จะเป็น ว่าเป็นไร่ถั่ว ติดท้าย ท้ายไร่ตรงป่าดงดิบนั่นจะไปส่งหลานไปโรงเรียน ว่าระหว่างทางไปส่งหลานไปโรงเรียน ก็จะมี ลูกเจ้าของคนหนึ่ง ว่าเจ้าโจนี่แหละ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่ง คลับคล้ายคลับคาว่าเป็น คน เพื่อนบ้านอีกสองคนคลับคล้ายกับว่าเป็นคนแถวน้ำคำนี่แหละ ระหว่างทางเดินไปส่งหลาน ก็คุยกับ เขาว่า ตัวเองไปส่งหลานแล้วก็จะเลยไป โรงเรียนของตัวเอง โรงเรียนเจ้าของนั้น อยู่นู่นเลยบ้านโนนไปนู่นว่ะ ระหว่างทาง ไปโรงเรียน ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วมันจะมีอยู่ ทางสองทาง ว่าหลานกับ พวก คนที่ไปด้วยกันเขาเดินไปทางโน้นเจ้าของก็บอกว่ามาทางนี้มันง่ายเขาก็ไม่มา เขาไปส่งหลานถึงโรงเรียนแล้ว รู้สึกจะตื่นขึ้นมาหรือยังไงเนี่ย ตื่นขึ้นมาประมาณ ตี สามกว่า เข้าห้องน้ำ ลุกเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปนอนต่อ ให้นอนต่อก็คือฝันเรื่องเก่า ฝันว่า ตรงที่ อยู่กับพ่อกับ แม่ ว่า เป็นกระท่อม ย้ายมาใหม่ว่า กระท่อม นั้น มันเป็นสังกะสีเก่า ลองน้ำฝนกินว่ามันไม่ค่อยดีเป็นสนิมว่าจะไปตักน้ำ ว่าบ่อน้ำมาอยู่ข้าง ไร่ อยู่ตรงแดนไร่ตาดำยายขาว ระหว่างทางเดินไปเพราะว่าเห็นป่าถั่ว ที่ปลูกไว้ หลายไร่ถั่วงามงาม แล้วก็เดินผ่านไปไล่ไปว่าผ่านไปตรง ว่าไร่ตาเนียมนะปลูกข้าวหยอดข้าว ข้าวก็งามงาม ไม่มีหญ้าไม่มีรุ่นเลย คุยกับ คนที่ ไปด้วยคนคุยกับเขาว่า ข้าวตาเนียมนี่งามจัง ข้าวงามกับเจ้าของก็ไม่เห็นว่าเจ้าของตาเนียมตายไปแล้วกัน เขาพากันไปตักน้ำตรงบ่อ ว่าบ่อนั้นก็ ไม่ค่อยสะอาดคุยกับเขาว่า เดี๋ยว ตักน้ำไปแล้วว่า จะมา ล้างสระใหม่ตักน้ำสระน้ำออกให้มันสะอาด ก็นึกว่าว่าอู้ มันก็ลึกเหมือนกันเนี่ยเยอะเหมือนกันเนี่ย ว่าจะให้ ไอ้ ส่งไปช่วย พอตักน้ำขึ้นมาแล้วก็ หาบน้ำมา มา รู้สึกจะตื่นขึ้นมา ก็เลยมันนึกว่าเอ๊ะ เจ้าของ ฝันหรือมักจะเขาจำไม่ค่อยได้ ถึงจะจำได้ ก็จำ เป็น อย่างเมื่อคืนนี้จำได้ก็คือจำเป็น วรรคเป็นตอนเป็นท่อนธรรมดาความฝันความฝันนี่ น้อยนักน้อยหนาจะ ที่ฝันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ เห็น ชัดเจน โดยมากความฝันนี้จะเป็นหน้ามือกับหลังมือ เหมือนพลิกไปพลิกมาแวบไปแวบมา เมื่อคืนนี้ก็เลยแปลกๆวันนี้ก็เป็น วัน ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสาม พรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน มาฆบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม เออแล้วตอนหนึ่งรู้สึกว่าจะเห็น แม่เจ้าเปี่ยวด้วย จะเห็นกันอยู่สามสี่คนแค่นี้แหละไม่ค่อยเห็นใคร ก็แปลกๆแต่ก็บ่อยครั้งที่ใกล้จะถึงวันพระใหญ่ จะฝันเห็นโยมเห็นพ่อเห็นแม่รู้สึกจะบ่อยครั้ง เมื่อฝันเห็นแล้วก็จะตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ แก่ วันนี้ก็เลย หาเล่าอัดวิดีโอ ไว้ จบแค่นี้